ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มีพระหลวงพ่อดีวัดพระรูปมาให้ดูกันนะครับ รุ่นนี้เป็น รูปเหมือนใบโพธิ์สร้างปี 2530 เป็นเนื้อทองสำริดนะครับ เนื้อทองขาวสำริด มี ให้เพื่อนๆดูนะครับ พระมีค่านิยมเล่นหากันอยู่พันบวกลบนะครับ พระสวยทำสวยครับ ถือว่าเป็นพระรุ่นแรกๆของท่านเลยนะครับ นี่เป็นกล่องเดิม จะเขียนไว้หน้ากล่องเลย เนื้อทองสำริด แต่ว่าไม่ได้บอกพศนะครับ กล่องเป็นฝาถอดออกไม่มีเขี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหลายๆมุมเผื่ออนาคต จะมีเก๊ทำดี นี่ฐาน ด้านหน้า พระมีความเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนหลวงพ่อดี วัดพระรูป จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็เป็นยัน นี่ด้านข้าง วันนี้มีพระมาให้เพื่อนๆดูเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำเรื่องแสงด้วยนะครับ สวัสดีครับ